สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาเลาะตลาดนัดเต่างอยนะคะ สายแล้วแดดร้อนมาก เลาะหาพริก พริกไปไว้ที่วัด คืออยากได้เป็นครึ่งกิโลนะคะ เขามีแต่เป็นกอง เต็มไปด้วย ของกินแมลง แมงต่างๆ คนเริ่มคึกคักนะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว อันนี้สลัด สลัด เอาสลัด ถุงจักบาทค่ะนี่
25
โอ้โห ลืมเห็น ลืมเห็น จะเรากินนำอยู่ <laughs> ตรงนี้ค่ะ นี่
เอากี่ถุงครับ ถุงหนึ่ง
จ้ะ เอาถุงนี้บ่เนาะ เอ็ดใหม่ๆนี่ <laughs>
คือกันแล้วแต่เลือกเอาเลย
อันนี้มีแตงไทยด้วยไหม
มีทุกอย่าง
มีคือกันบ่
อันนี้ถุงมันมัวผมก็เลยเอามามัดใหม่
เออเอาอันนี้จ้ะจ้ะ
อันเดียวกัน
มีเลือกอีกเด้อ เดินต่อนะคะ เอาสลัดแล้ว ตามล่าหาพริกเป็นกิโล <laughs> เป็นกองนะมีอยู่นะคะ ถ้าหาบ่พอก็จะเอาเป็นกองนี่ค่ะ เอามาแต่บริษัทเดียวบ่พริกก็คือเดียวก็โด แดดร้อนมาก มีรางวัลนะคะ รางวัลแต่ไม่ฝันอะไรเลย อันนี้งามดีอยู่เด้ละ
ดูเด้โตแดงตัวหู เศร้าจ้ะ3 กอง 50พริกสวนจ้ะ
เอา50จ้ะ
จ้ะ
เอากองนี้ กองนี้ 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 เลอะอี
เลือกเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เห็นไล่ดอกมันจะได้ไล่ดอกแม่บ่
ได้แล้วนะคะพริก อะไรอีก ซื้อไปไว้วัดนะคะ วัดไม่มีพริก แต่ก่อนนี้เอามาจากสวนพระอาจารย์สมบัติ แต่พริกโตไม่ทัน คือทำเพลทุกวันค่ะ เดี๋ยวนี้ พระอาจารย์ทำงานโครงหลังคา ใช้พลังงานเยอะนะคะ เราก็เลยเพล ซื้อพริกไปไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้ซื้อกับข้าวไปเพลด้วย ว่าจะซื้อต้มนะคะ คือไม่เยอะอะค่ะ พระ6 รูป พระท่านเป็นอันรู้กันนะคะ ว่าท่านฉันไม่เยอะ แต่ก็ต้องมีหลักๆเลยเป็นน้ำปานะค่ะ น้ำปานะ
เจอคนใช่บ่อยไผ่มาแย้มคอรองสะก่อนเจอคนใช่บ่อยไผ่มาแย้มคอรอง
นะคะ เอานี้ด้วย อันนี้ไปเพลนะคะ
ร้อนตายเฮนอนมักเลี้ยวบัวอีหล่อที่พี่มักเลี้ยวอยู่เธอ
เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจน้องดีกว่านะคะ
เสียไอไป
น้องน่ารักมาก
เร
เจอ2 ครั้งแล้ว นะคะ
เจอคนใช่บ่อยไผ่มาแย้มคอรองตะกอนเจอคนใช่บ่อยไผ่มาแย้มคอรองตะกอนบางของลำเพื่อได้เอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายเฮนอนมักเลี้ยวบัวอีหล่อที่พี่มักเลี้ยวพี่นี่เดี๋ยวบัวสิเดี๋ยวบัวขอน้ำซ้ำคำสิเดี๋ยวบัวขอน้ำซ้ำคำมักเบาฟังลำ
เก่งมากเลยนะคะนี่ น่ารักมากนะคะเก่งด้วย ค่ะ น้องน่ารักมาก อันนี้ป่าทั้งหมดค่ะนี่ อันนี้หอย แต่สิ่งอะโซนซื้อแต่หอยค่ะมาแต่ละเทือ
ปลานี่ขาย
กล่องละ20ป่ะจ๊ะนี่นะ อ้าวบอกพ่อใหญ่ หอย
อันนี้ป่ะค่ะ นี่อันละขีดละ30
เอากล่องหนึ่งนี่
ขายแต่เอาแค่2 โล
นี่ค่ะป่าใหญ่ๆ
โลละ80ค่ะ เป็นปลาแม่น้ำ
นี่ ป่าใหญ่
เอาแม่หอมหอมแม่
นะคะ มุมนี้มุมเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะแต่ว่าเราไม่ฝันเลย ไปคำชะโนดนะไปเห็นแต่เลข5นะคะปรากฏว่า มีคนบอกว่าออกเลขลาวแล้ว52ว่าสัน หมดกัน ออกลาวแล้วจะออกไทยไหม นี่นะคะมาซื้อมวยนะคะมื้อนี้ แล้วก็มีหอย1ถุง หอยนี้จะเอาไปแกงกินนะคะ มีพริกมีขนมเนี่ยอันนี้เอาไปเพน พริกก็เอาไปไว้ที่วัดนะคะเดี๋ยวแวะซื้อต้ม ไปเพนผู้ใหญ่บอกว่าเอาต้ม ก็จะเอาต้มนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ อันนี้เป็นบริเวณ ของพญาเต่างอยนะคะจะเป็นด้านหลัง ตะกี้เห็นเอี้ยด้วยนะ ลอยอยู่ในหนองนี่นะคะ แต่สิ่งบอกว่าขี้ จระเข้บอเมียนนะคะ ศาลานั้นจะเป็นศาลา ตะเคียนนะคะเขามาขอหวยนะคะตรงนั้นนะแต่แม่แหลมไม่เคยไปขอนะ ไม่เคยไปถูนะพญาเต่าจะอยู่ด้านนี้ เราไม่ได้เดินไปแล้วค่ะวันนี้แดดร้อนมากจะกลับแล้ว มาซื้อมวยซื้ออะไรมวยนึ่งข้าวนะคะ ทีนี้ต้องเอาไปลองที่บ้านนะคะว่าจะเข้ากันได้กับหม้อเราหรือเปล่า เข้าไม่ได้ก็ต้องซื้อหม้ออีก คนเยอะนะคะวันนี้ตลาดคนจะเยอะ ใกล้สงกรานต์แล้ว พุธหน้านี่จะตรงกับวันที่ประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะ12 13 14 15 16ตรงกับวันหวยออกนะคะวันพุธหน้า ฮะ สิเลย เต้าจริงหรือเต้าปลอม ไม่คงจะไม่ใช่เต่าจริงมั้ง ไม่หนิงไม่ตีงแบบนั้น นี่แหละค่ะบรรยากาศวันพุธนี้นะคะเพิ่งมาเดี๋ยวกลับแล้วล่ะค่ะ มาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> หลักๆเลยมาซื้อของไปเพียนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปซื้อของที่ร้านลาบกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ